ครับ ทีนี้อยู่ในรายการเด็กเข้าครัว EP 2 เด้อ นี่เป็นแขกรับเชิญนะครับ ไปกิน สิกินบ่ เรามาเบิ่งเครื่องจิ้มกันก่อนนะครับ เอาถ้วย วัตถุดิบจุ้งถ้วย เอ้ย ถ้วย รสดีนะครับ รสดีแซ่บๆ เลย วันนี้เราจะกินบักขามกันนะ นี่บักขาม แล้วก็ใส่ไปสักสองช้อน ใส่ไปเลย ว่ายังไปหาใหม่บ่ โอ้ ค่อยไปหากินใหม่ เอ้า บักนี่แตกแล้ววะ เปรี้ยว โคตรเปรี้ยวเลย
ไหนอะ
แซ่บบ่ แซ่บแต่บักขามบ่แซ่บ
กะปินี่ลูก
พวกหมาเนาะ คนเว้าอีหยังก็ได้
กะปิ
แต่นี่เด้อพ่อมันน่ะ มันได้แอบอะ เล็กว่าน่ะ โอ้ย ไม่ได้นี่เป็นบ้าคักเนาะ
อร่อย
ไม่ ผงชูรส มีแต่ผงชูรส
แซ่บแซ่บแซ่บ
หาอะไรอีก
โคตรเปรี้ยวอะ
ตกลงจะไปกับป่าไหมเนี่ย
นี่ครับ บักขามสดๆ เลย โอ้ ลืม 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 ลืม
เฮ้ย
นี่นะครับ บักขาม ได้มาแล้วครับ บักขามหนึ่งพวง นี่เด้อพี่น้อง แซ่บๆ เลยเด้อนี่
แซ่บ
แซ่บคักแซ่บแน่ เค็มคักเค็มแน่เนาะ
กะปิล่ะ
บอกเลย
มีกะปิบ่
บ่มี กะบ่เหลือ
ได้
บ่ฮู้ กินให้เบิดเลย
แซ่บ
โอ้ย ไปได้อะไรมาอีก
ไป กินคาต้นไป
หึ
กินคาต้น
กินคาต้นเลย
ของพี่โฟกลูก ของพี่โฟก
เสียวฟันเลย
วางไว้ เก็บไว้ที่เดิม
ไป ไปทุกคน
ทำอะไรอีกวะเนี่ย
เดี๋ยวผมขอตัดตอนไปถึงเลยนะ เอ้ย ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ต้นบักขามนะครับ เราจะไปกินกันที่คาต้นเลยนะครับ นี่นะครับ เครื่องจิ้มที่เราเอาไป คือบักรสดีนั่นเอง บอกเลยว่าแซ่บเนาะ
โย
ทางก็รุกรังมากเลย มันเป็นป่านะครับ
รุกรังมากเลย ต้นรุกรัง
เป็นไม้นี่ เป็นป่า เราไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะ
กินบักขาม
เราเดินจริงๆนะนี่ นี่นะครับ ต้นบักขามของเรา
อร่อย
หาหม่องตั้งกล้องก่อน
ว่าไหม มาครับ กินกันน้องๆ
ย่านเจองูแต่ว่าเสี่ยง
ไป กินแดกกัน
อร่อยมาก
ไหน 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 มา เขามีไง
เออ
มึงล่ะ
เค็มแตกแล้วครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับพี่น้อง ได้แล้วครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็นเขาควายเลยนะ โอ้ อร่อยว่ะ จริง
ๆ หามะขาม
เราไม่ต้องปอกเปลือกเลยนะ
โคตรอร่อยครับ แล้วก็เจ็บท้องนะครับ
เออ ได้แล้ว
ไหน เป็นไง เป็นไง
คำใหญ่ๆ เลยบัดนี้
ไหน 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 ไหน
นี่ นี่ เออ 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 นี่
ลองบ้าง ลองบ้าง
ส้ม ส้มมากเลย ทั้งส้มทั้งแซ่บ อันนี้เดินเข้าป่าสองคนนะครับ ไม่มีใครอยู่ด้วยเลยเนาะ
แม่นๆ แซ่บ
คลิปเข้าป่าคลิปแรกนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย กดกระดิ่งด้วย เป็นไปทั้งหมดด้วย
แล้ว
อร่อยมากทุกคน ไม่ได้นักเลงนะครับ แต่นักกิน อาจจะมีเสียงรบกวนเพราะว่าผมอยู่สองคนนะ ทำไมมันแซ่บอย่างนี้
อร่อย
อร่อยมากเลยทุกคน
หามะขามก่อนทุกคน อร่อยทุกคน
เป็นเห็ดงู เฮ้ย งู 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 ไป
ไปแล้ว
โอ้ ไม่ เอา ปลาคาร์ฟกู โอ้ แล่นหนีงูว่าซั่น ไปแล้ววะ
ไปแล้ว
บาย คลิปนี้ก็มีเท่านี้ กินต่อละ บาย